สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้เราจะมาทำข้าวบริยานีกันนะคะ ข้าวที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นข้าวอินเดียนะคะเรียกว่าข้าวบาสมาตินั่นเองค่ะ ลักษณะเม็ดข้าวของเขานะคะจะเม็ดยาวกว่าข้าวของเรานะ อันดับแรกนะคะ เราจะแช่ข้าวก่อนค่ะแช่ข้าว 2-3 ชั่วโมงนะคะ ปุ๊กทานแค่3คนนะคะใช้ประมาณ กระป๋องครึ่งนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวปุ๊กจะแช่ข้าวประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะค่ะพอเราแช่ข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปซาวน้ำนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราแช่ข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมทำส่วนเนื้อนะคะเราก็จะหมักเนื้อเพื่อที่จะทำข้าวบริยานีนะคะถ้าบางคำปุ๊กพูดผิดไปบริยานีปริยานีนี่ก็ขอโทษด้วยนะบางครั้งลิ้นมันพันกันนะคะ เอาละค่ะ ปุ๊กจะใช้เป็นเนื้อไก่กับเนื้อหมูนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้อแกะเนื้อวัวหรือว่าจะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบแล้วแต่ค่ะถ้าใครทานมังสวิรัติก็ใส่เป็นผักเป็นมันเป็นฟักทองเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะคะเอาละค่ะเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ หมักเนื้อไว้ก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยมาซาล่าค่ะ ผงยี่หร่าค่ะ ผงขมิ้นนะคะ ผงปาปริก้าค่ะ ผงลูกผักชีค่ะ ตามด้วยพริกเขียวนะคะ อัตราสัดส่วนนะคะ เพื่อนๆชอบกลิ่นเครื่องเทศแบบไหนเป็นพิเศษก็สามารถใส่เยอะได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเขียวเพิ่มแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงกับกระเทียมนะคะนำไปบดให้เข้ากันนะคะ ใครไม่มีเครื่องบดก็ ใส่ครกตำก็ได้ค่ะ ตามต่อสุดท้ายด้วยโยเกิร์ตนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราแช่ข้าวหมักเนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเจียวหอมกันนะคะ เป็นหอมแดงนะคะ ซอยนะคะ นำไปเจียวให้หอมเหลืองเลยนะคะ ปุ๊กจะเจียวหอมให้แค่ประมาณ 80% นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะสีจะเข้มขึ้นนะคะ ถ้าเราเจียวให้สวยเลยนะคะ พอปล่อยสักพักหนึ่งจะกลายเป็นไหม้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราแช่ข้าวแล้วก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะนำข้าวมาต้มกันค่ะ เทข้าวลงไปในภาชนะที่เราจะต้มนะคะ ตามด้วยน้ำนะคะ ตั้งไฟต้มข้าวได้เลยนะคะ ใส่ลูกยี่หร่านะคะ ด้วยเม็ดยี่หร่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยใบกะวานค่ะ แล้วก็น้ำมันที่เราเจียวหอมแดงเมื่อกี้นะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เพิ่มรสชาติอีกนิดนึงนะคะ ด้วยเกลือค่ะ เราจะต้มข้าวบาสมาติให้สุกประมาณ 60% นะคะ ตอนนี้ข้าวของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ 4 เม็ดข้าวของเรานะ ก็จะใสๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำแล้วก็พักเอาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำตัวข้าวแล้วนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ ตามด้วย กระวานดำค่ะ เม็ดยี่หร่าค่ะ มาซาล่าค่ะ ใบกระวานค่ะ พอเริ่มกลิ่นหอมหน่อยนะคะ ปุ๊กจะใส่ลูกเกดลงไปค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ตามด้วยอบเชยค่ะ ตอนนี้กลิ่นเครื่องเทศของเราหอมมากเลยนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ เนื้อที่เราหมักลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ตอีกค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันหน่อยนะคะ ต้มสักพักหนึ่งให้ไก่สุกประมาณ 50% นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของเรานะคะ เนื้อของเราก็สุกประมาณ 50% นะคะ น้ำแกงก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ ปุ๊กจะดับแก๊สเลยค่ะ เราจะใส่ข้าวบาสมาตินะคะ ที่เราต้มเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ประมาณ 60% นะคะ ลักษณะเนื้อข้าวจะประมาณนี้นะคะ เกลี่ยๆข้าวเขาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น หญ้าเซฟฟอนนะคะ หรือว่าหญ้าฝรั่งนะคะ แช่น้ำนะคะ เราจะเอาแต่น้ำเขานะคะ เพื่อให้ข้าวของเราได้สีสันสวยงามนะคะ ถ้าใครไม่มีหญ้าเซฟฟอนนะคะ ใช้เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น ดอกคำฝอยนะคะ ใช้แทนกันได้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยหอมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งปุ๊กชอบไว้โรยหน้านะคะ ทานกรอบๆอร่อยดี เสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ ปุ๊กได้ตั้งกระทะไว้อีกใบหนึ่งนะคะ ต้มน้ำรอเลยนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนหน่อยนะคะ เราก็นำข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปวางใน หม้อที่เราเตรียมน้ำไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ปุ๊กจะดับแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวในหม้อกันนะ นี่ดับแก๊สแล้วนะคะ น้ำยังเดือดอยู่เลย แอบดูก่อนนะ แต่เดี๋ยวปุ๊กจะปิดฝาไว้อีกสักประมาณ10นาทีนะคะ ให้ข้าวมันดุ้งก่อนนะ สีสันสวยงามค่ะ แอบเช็คข้าวนิดนึงนะ โอเค ข้าวสุก ปิดฝาไว้ประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามด้วยกันค่ะ เปิดฝาหม้อออกมาแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ มาค่ะ ตักใส่จานกันนะคะ เคี่ยๆคลุกข้าวขึ้นมาหน่อยนะคะ ข้าวที่อยู่ด้านล่างที่โดนน้ำแกงนะคะ เราก็คลุกๆขึ้นมานะคะ เพื่อให้โดนข้าวด้านบนนะคะ สีสันเขาจะได้สวยงามนะคะ จะเป็นข้าวสามสีนะคะ จะเป็นสีที่ อยู่กับน้ำแกงด้วย แล้วก็เป็นข้าวสีขาว แล้วก็เป็นข้าวที่ติดกับหญ้าเซฟฟอนหรือหญ้าฝรั่งนั่นเองค่ะ ทานคู่กับเนื้อสัตว์ที่เรา ทำไว้ด้านล่างนะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เรา หุงไปกับข้าวด้วยนะคะ อร่อยเลยค่ะ ส่วนตัวปุ๊กชอบบีบมะนาวไปเล็กน้อยนะคะ อร่อยดี สำหรับวันนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ